The one. This is the one.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับพี่ปาล์มที่ Studio 8 Bangkok นะครับ แล้วก็วันนี้พาหนุ่มหล่อมาหนึ่งคน เป็นหนุ่มหล่อผิวสีที่ตอนนี้เนี่ยพี่จะบอกว่าแบบประสบความสำเร็จแล้ว เป็นลูกศิษย์ที่พี่ปั้นมากับมือเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามารู้จักกันนิดนึงว่าชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับชื่อสตังค์นะครับเรียนคณะมัณฑนศิลป์ออกแบบภายในครับ มหาลัยศิลปากรครับ
โอเคก็กำลังจะขึ้นปีหนึ่งนะครับผมก็แสดงว่าใครที่แบบเรียนกับพี่ถ้าตั้งใจทำได้ทุกคนแน่นอนแต่ถ้าไม่ตั้งใจ
ที่เป็น
ก็มีโอกาสหลุดได้เหมือนกันนะครับผม
มี
ศิลปากรเขายากมากเลยเนาะ
ยากครับยากแบบไม่ใช้เกรดแบบว่าใครเข้าก็ได้อยู่ที่ฝีมือ
เพราะ คือฝีมือเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคก็ ตั้งใจดูด้วยว่า พอเราลงสีเนี่ยสีมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถแบบว่าดึงดูดความสนใจจากคณะกรรมการเพื่อทำให้เราแบบไปถึงรอบสุดท้ายได้ด้วยนะครับผมเพราะว่านี้เข้ารอบ
ใช่
port ต้องโชว์ฝีมือเยอะๆเลยนะ
ต้องโชว์ฝีมือ
โอเคก่อนที่จะลงทั้งห้องเราก็จะต้องแบบมาลงแบบพื้นให้เป็นก่อนซึ่งพื้นที่พี่จะสอนเนี่ยก็คือ advance กว่าที่อื่นแน่นอนลงพื้นเป็นพื้นไม้เป็นไม้
ไม้เป็นไม้
แล้วก็เห็นเสี้ยนทุกเส้นแน่นอนนะครับผม
มีเงาตกกระทบชัดเจน
ชัดเจนสวยเริ่มต้นกันเลยนะครับก็ อย่างแรกเราจะต้องฉีดน้ำเข้าไปก่อนไม่ต้องเยอะนะครับผมแต่ว่าก็ต้องพอประมาณกับการที่แบบเราจะใช้ลงทั้งห้อง
ครับ
ไม่งั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เราผสมอีกรอบมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ
ครับ
ถ้าเรายังไม่ชำนาญโอเคเราก็ผสมสีส้มเข้าไปแล้วก็เอาสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลซีเปียมาเบรกใช่ไหมแล้วก็สีน้ำตาลแดงแทรกเข้าไป
สี ครับ ครับ
สังเกตป่ะว่าพี่แบบผสมสีใกล้ๆกันให้มันติดๆกันเพื่อที่เราจะได้แบบว่าดึงเฉดที่มันจะเฉดไหนก็ได้ขึ้นมาในเวลาไหนก็ได้นะครับใส่สีครีมเข้าไปนิดนึงอย่าให้แบบว่าไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไร สีมันแว้นเกินไป อย่างแรกเลยตอนนี้เราจะต้องมาลงไอ้ตัวเขาเรียกว่าพื้นที่มันอยู่โซนที่ไกลที่สุดก่อน
พื้น ใช่เพราะว่า
ก็ลงน้ำ
เพราะว่าเป็น ตรงที่แสงมันเข้าครับต้องเป็นสีที่อ่อน
ใช่แล้วก็เราเริ่มเติมเหลืองเข้าไปละนะครับผมแล้วก็
ใช่
สีเหลืองนี่มันก็จะทำให้แบบว่าทำให้เกิดความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่เป็นแบบ เอิร์ธเอิร์ธหน่อย
อ่า
เอิร์ธเอิร์ธ
โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าลงสีที่มันเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะครับผม สังเกตป้าว่ามันไม่ควรจะแห้งเพราะว่าถ้าแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะสีมันจะไม่กระจาย
ใช่แล้วแบบมันจะด่างด้วย
ใช่เจือสีเยอะๆเจือสีก็คือสีจะมากองข้างล่างอ่ะเหมือนเราไล่สีตอนแรกเลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนแรกที่เราเรียนไล่สีเนี่ยมันคือ basic เลยในการลงสีแบบทุกอย่างแค่แบบว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีการซิกแซกนิดนึงคือเราจะเข้มตรงไหนก็ได้อ่อนตรงไหนก็ได้เพื่อทำให้งานมันดูสมจริงมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ อืม ใช่ ครับ
เนี่ยตอนนี้เราก็จะแบบแถวแถวใต้โต๊ะอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเข้มขึ้น
เป็นเงาเป็นเงา
ใช่ เนี่ย ดึงลงมาไม่ต้องรีบถ้าสมมติเราเจือสีก็คือสีกองอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับ
มันจะแห้งช้ามากนะแต่ถ้าสมมติเราปาดลงมาแล้วแบบมันแห้ง
อืม
คือยังไงเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็แห้งนะครับ
ใช่
เราจะกลับมาอ่อนเราก็ลงสีอ่อนลงไปแต่ว่าอาจจะลงไม่ต้อง ให้มันเจอกับสีเข้มโดยตรงอาจจะแบบแยกกันนิดนึงแล้วหลังจากนั้นเราก็ล้างพู่กันแล้วก็ซับพู่กันให้มันหมาดแล้วก็เกลี่ยให้มันเข้ากัน เนี่ย
มันทำให้สี smooth ขึ้นแล้วก็ไม่ด่าง
ใช่ในลักษณะที่ความเป็นสีน้ำเนี่ยคือ โดยที่มันแบบยังไม่ได้แห้งใช่ปะ ตอนที่มันเปียกอยู่เราสามารถที่จะแบบเพิ่มความเข้มเข้าไปได้
ครับ
อันนี้คือเสน่ห์ของมันนี่แหละเพราะฉะนั้น เราก็ต้องสังเกตไปพร้อมๆกับการลงสีด้วยว่าแบบที่เราสามารถเพิ่มลดตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ใช่มันอยู่ที่การฝึกฝนครับฝึกฝนแล้วก็
ทำบ่อยๆนิดนึง
ทำบ่อยๆดูเทคนิคต่าง
จริงๆจำเทคนิคเก่าๆเอาไปใช้กับ ทุกห้องก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสเพียงแค่แบบอาจจะต้องแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนวัสดุบ้างบางทีมันก็จะเป็นแบบพวกแบบพื้นกระเบื้องหินอ่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ๆใช่ มีพื้นเยอะครับพื้นให้เลือก เยอะ
ใช่แต่หลักๆก็อันนี้จะเป็นห้องที่แบบสุดฮิตเลยเนาะที่แบบเราควรจะต้องแบบเหมือนใช้ไม้ในการออกแบบอะไรเงี้ย
ใช่ เป็น แบบว่าวัสดุที่ทำง่าย
ใช่
ใช้ได้หลากหลายห้อง
ใช่
ครับ
มันแบบเป็นสไตล์ที่แบบว่าใช้บ่อยอะเนาะ
ใช่ ก็เลย
โอเคเวลาเราจะสะท้อนเนี่ยเราก็สะท้อนแบบในจุดที่มันเป็นสังเกตป่ะพวกมุมเฟอร์นิเจอร์มันจะมีเส้นแนวดิ่งอยู่เราก็สามารถดึงตอนที่
ดึง
สีน้ำสีพื้นมันยังไม่แห้งเราก็ดึงลงมานะ
ครับ ใช่
เพื่อทำให้งานของเราดูมีพื้นห้องที่มันมีมิติมากขึ้น
มิติ ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเงาใต้โต๊ะ
ใช่เก็บไปก่อนถ้าอยากจะใส่เข้มเดี๋ยวก็มาดูเดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีเข้มแล้วก็ใส่เข้าไป
ใช่
จะแบบช้าๆนิดนึงเพราะว่าน้องจะได้ทำตามได้แต่จริงๆดูไปก่อนก็ได้ เนาะแล้วก็ถ้าเข้าใจปุ๊บเราค่อยลองเอามาทำดูก่อนนะครับไม่ใช่แบบทำไปด้วยดูไปด้วย
อย่าลืมอันนี้มันคือขั้น advance
advance มากเพราะว่าจริงๆอ่ะสังเกตป่ะว่า EP แรกๆที่มันเป็นแบบวาดพวกเฟอร์พี่จะลงแบบเบาๆ เพราะว่ากลัวน้องทำไม่ได้ไงเหมือน พี่มีการวางแผน
ครับ
มี process การวิธีการคิดว่าแบบเฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มความยากดีกว่าแบบบางคนอ่ะพี่แบบลงเบาไปนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวได้เห็นแน่ว่าแรงแค่ไหน
อืม ใช่
อันนี้เราจะแบบใส่เต็มละเพราะว่าเห็นว่าน้องแบบเอ้ยถ้าทำพื้นฐานแบบง่ายๆได้อันเนี้ยมันจะเริ่มยากขึ้นเห็นไหม เพราะมันจะแบบเปลี่ยนเป็นอ่อนเป็นเข้มเนี่ยตรงเนี้ยในจุดที่แบบมันใกล้ตรงตู้ข้างเตียง
ใช่
หรือว่า night table เนี่ยมันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะสว่างเพราะว่ามันเจอแสงไฟที่มันตกลงกับพื้นแล้วเราก็จะเริ่มไล่จากอ่อนแล้วเป็นเหลืองแล้วเป็นน้ำตาลแล้วก็เป็นสีโอ๊ก
ครับ อืม
แต่ต้องรีบๆนิดนึงเพราะว่า สองจุดเนี่ยมันจะเชื่อมเข้าหากันถ้าจุดหนึ่งแห้งปุ๊บ
ใช่ อีกจุดหนึ่งจะ
มันจะแบบว่าเป็นชั้นละ
ใช่มันจะแบบไม่ smooth
งานมันจะเริ่มด่างละ ใช่ เนี่ย สังเกตป่ะว่าเราก็ดึงไปป่ะถ้ามันเริ่มแห้งเราก็หาวิธีคือเราทำให้ไอ้ฝั่งนู้นอะมาหาฝั่งนี้บ้าง
อืม มันมีเทคนิคเยอะ
เห็นปะ ใช่ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นอ่อนเราก็ใส่อ่อนไปก่อนแล้วก็ เกลี่ยสีให้เข้ากันโดยใช้แบบพู่กันที่หมาดๆนิดนึง
ใช่ แต่ถ้าเราทำเทคนิคนี้ได้เวลาเราไปสอบเราจะมีของเราจะมีแบบว่า ตัวเลือกได้เยอะ
มี เขา
แบบว่าเขาเรียกว่า
เรียกว่าสอบที่ไหนก็ติดอะ
ใช่
ใครๆก็อยากจะเลือกใช่ไหม
เพราะว่าเรา
มีเสน่ห์งานจะมีเสน่ห์มากๆเลย พี่บอกเลยว่าเทคนิคเนี้ย เริ่มยากขึ้นแต่ถ้าทำบ่อยๆอะทำได้อะใครๆก็อยากได้เรา
อืม ครับ ใช่ เขาจะเห็นงานเราแล้วแบบว่าว้าวแบบว่าเวลาไปวางกับคนอื่นเนี่ยงานเรามันจะเด่นออกมา
ว้าวว้าวว้าวว้า ว
ใช่
ใช่มันจะแบบเด้งขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้ก็จะมาเป็นพรม
พรมใช่จริงๆเทคนิคก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะเพียงแค่แบบพี่อาจจะเปลี่ยนสีแค่นั้นเองแล้วก็แบบลดน้ำหนักของไอ้ตัวสีนิดนึงเพราะว่ามันจะได้แบบมีความแตกต่างพอพรมมันอ่อนใช่ปะ
ครับ ครับ
พื้นเข้มมันก็จะตัดกันขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าสี dynamic มันเท่ากันก็ทำได้แต่จริงๆอ่ะพี่ก็แบบ อยากทำอะไรที่มันดูง่ายๆก่อนอะไรเงี้ย
จะแยกกันชัดเจนแล้วแบบ
เนี่ยใส่เหลืองเข้าไป
มองเห็นได้ง่ายเข้าใจง่าย
ใช่ อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มแบบว่าใส่ กลางๆเข้าไปแต่ว่าไม่ถึงกับเข้มมากเพราะว่าวัตถุอย่างที่บอกแล้วว่าการที่มันจะเข้มเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะเข้มด้วยการตัดเส้นขึ้นมา
อืมใช่
เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็จะเจือเข้มเจือเข้มไปเรื่อยๆ
น้ำตาลเข้าไปนิดนึง
เพื่อให้ดูว่ามันมีมิติใช่ครับ
ตอนที่มันเปียกเนาะ แล้วก็ตรงไหนที่แบบเฮ้ยมันไล่แล้วมันรู้สึกแบบมันฟุ้งแปลกๆล้างพู่กันซับให้มันหมาดหมาดคือแบบยังมีความชื้นนิดนึงแล้วก็เกลี่ยให้เข้ากัน
อืม ครับ
ตามที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยโอเคอะไรเงี้ย จังหวะเนี่ยอาจจะแบบงงๆช่วงแรกอาจจะลองลอกไปก่อนเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่
ถ้าสมมติเราแบบทำงานได้โอเคเราก็แบบ ทำงานบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
ค่อยใช่ รู้จังหวะ
รู้จังหวะเองอะไรเงี้ย
จังหวะมันจะมาเอง ช่วงแรกๆอาจจะแบบว่าลอกไปก่อนเราอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูงานเยอะไม่มีประสบการณ์เราก็พยายามทำตามให้เหมือนกับ
ใช่แล้วจำเทคนิคให้ได้
ในตัวอย่าง ใช่
แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราออกแบบห้องเองใช่ปะ
อืม
สีพวกนี้แหละมันจะมารวมอยู่ในงานของเราแล้วมันจะสวยมากนะครับ
ใช่
เขาเรียกว่าแบบการดึงเทคนิคของศิลปินเอามาใช้กับงานเรา
ใช่
เพราะว่าเราแบบไม่ลงสีแบบ ง่ายๆแน่นอนเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนนะเรียนเหมือนกัน
ใช่
ใครเรียนแล้วมันจะ advance มากกว่าแล้วเอาตัวรอดได้มากที่สุดแล้วก็ตีโจทย์ได้แตกที่สุดแค่นั้นเองตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แสงลงตรงไหนที่แสงลงเราจะเริ่มจากน้ำก่อนหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเป็นเหลือง
เหลือง
แล้วก็เป็นน้ำตาลอ่อนๆเห็นปะสังเกตต้องรีบลงเพราะว่าตรงนี้กับตรงนี้จะมาบรรจบกัน
อีกฝั่งหนึ่งมันจะแห้งไปก่อนแล้วก็จะเกิดเป็นชั้นขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่อย่าปล่อยให้มันแห้งเนาะ
ครับ อ่า
เนี่ยก็เจือสีเข้าด้วยกันแล้วก็ตรงไหนที่แบบ มันลงไปแล้วอ่ะน้ำมันเยอะไปเราก็ซับสีออกนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันแห้งมันจะเป็นด่าง
ซับสีออก
เนี่ย
เราต้องคอยสังเกต คอยแก้ตลอดเวลาถ้าเราทำเยอะๆมันจะมีแบบ วิธีแก้ของตัวเอง
ใช่มันจะแบบว่าเหมือนจำได้เนาะว่าต้องทำไงต่อ
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นนะครับอันนี้คือยังไม่เสร็จนะอันนี้คือแบบเป็นสีรองพื้นเฉยๆหลังจากนั้นเราจะเริ่มแบบเติมเงาของพื้นเก้าอี้เข้าไป
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ครับ
ซึ่ง ควรจะต้องใช้ไม้สเกลช่วยถ้าใครยังใช้ไม่เก่งก็อาจจะ
ใช่
freehand ได้แต่ต้องแบบ เนียบๆทีเดียวปาดทีเดียว
ใช่
แต่ว่าอย่างแบบใช้ไม้สเกลเนี่ยมันจะทำให้งานของเราอะดู เนียบขึ้นแล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับคือ
ด้วย ใช่
คณะกรรมการที่เขาคัดเลือกงานเราเข้าไปอ่ะเขาก็จะดูเรื่องของดีไซน์
ครับ
ฟังก์ชันแล้วก็ความคมของการใช้เส้นของการใช้สี
อืม
มันจะเบลอๆไม่ได้มันจะไม่สวยนะครับ ก็แสง เงาที่มันจะเกิดเนี่ยจริงๆง่ายๆเลยคือพี่แนะนำให้เป็นแบบแสงเวลาช่วงเที่ยงเพราะว่าแบบเวลาดวงอาทิตย์อยู่ข้างบนใช่ป่ะช่วงเที่ยงมันก็เหมือนแบบส่องลงตรงๆเลย
เที่ยง อืม
ก็คือฐานของกล่องที่เราวาดตั้งแต่แรกนั่นแหละเราเอามาเป็นไอตัวเงาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ครับ
ซึ่งเงาก็สีน่าจะต้องเข้มๆขึ้นนิดนึงเนาะแต่
เพื่อจะได้แบบให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา
ถ้ามันไกลตาแล้วอ่ะมันก็คือควรจะต้องแบบเฟดลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามันใกล้ๆเราก็แบบว่าเน้นนิดนึงสังเกตปะเราจะแบบ freehand เหมือนใช้แบบพู่กันลงไปก่อนแต่จุดที่มันเป็นขอบที่มันจะต้องแบบเนี้ยบมากๆอ่ะ
อืม
เราก็จะแบบ ใช้ไม้สเกลขีดเพื่อเป็นการจบงานที่แบบเนี้ยบมากๆอะไรเงี้ย
ครับ
เขาเรียกว่ามีการใช้ไม้สเกลที่ขีดสีได้เหมือนมีอาวุธในตัวนะอันนี้พี่จะลงช้าๆไม่ใช่แบบเราลงช้านะ ลงช้าๆเพื่อที่น้องจะได้ทำได้ เพราะว่า EP ไหนเรารู้ว่าแบบควรเร็ว
ใช่
EP ไหนที่พี่รู้ว่ามันควรจะต้องช้าให้น้อง เพราะว่าสีน้ำอ่ะพี่ทำครั้งแรกอ่ะ <laughs> ไม่ต้องครั้งแรกประมาณ10ครั้งแรก20ครั้งแรกก็ได้ ด่างไม่สวย แต่เรารู้ว่าแบบเฮ้ย อันต่อไปที่เราจะแก้ไขหรือว่าพัฒนาขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าอันแรกอ่ะมันไม่ดีตรงไหนเราก็ปรับขึ้นให้ดีกว่าเดิม
อ่า เอาความผิดพลาดอันแรกมาแก้ในครั้งต่อๆไป
ใช่ใช่
มันจะเก่งขึ้น
ไม่ใช่แบบว่าทำ20รอบแต่ทำเหมือนเดิมมันก็จะได้สิ่งเหมือนเดิม
ใช่มันจะไม่มีความก้าวหน้าเท่าไหร่
มันก็จะไม่พัฒนา บ่นเลยวะ
<laughs>
<laughs> บ่นเลยวะ
อันนี้ก็จะมาใส่ พรมให้มันแบบว่ามี texture ความเข้มขึ้น
ก็คือเป็นเงาที่มันเกิดจากตัวเตียงนั่นแหละ
ครับ
ที่มันตกลงมาอย่างที่พี่บอกแล้วว่าตรงไหนที่มันใกล้ใกล้ ตัวโคมไฟเราก็สว่างก่อนแล้วค่อยๆเฟดให้มันเข้มแต่ส่วนมากจะแบบเข้มจะเยอะซะส่วนใหญ่เพราะจุดที่มันเป็นเงาจะเป็น
อืม
จุดที่จะตัด ทำให้แบบว่างานของเราดูเขาเรียกว่ามีคอนทราสต์กับสีอ่อน มันจะทำให้งานของเราเสร็จด้วย
แต่จริงๆการลงสีลงเงาเนี่ยเราควรจะแบบว่ากำหนดแสงว่าแสงมันมาทางไหนนะครับ เราจะได้แบบว่าเข้มตรงนี้อ่อนตรงนี้
ใช่ ใช่มันก็จะง่ายขึ้นคิดก่อนอย่างที่พี่บอกกันแหละนะแล้วก็
ครับ
ทำตัวให้เหมือนกล้อง
อืม
ชัดหน้าแล้วก็เบลอหลัง
ครับ เบลอหลัง ครับ มันจะมีเสน่ห์ในงาน
บ่นเลยวะ
<laughs>
<laughs> โอเคหลังจากนั้นเนี่ยก็ พยายามดูว่าแบบตรงไหนควรจะเขาเรียกว่า ลงบางคนแบบว่าเฮ้ยเหมือนจะลงเงาจบแล้วอะแต่บางทีอะมันไม่จบทั้งห้องอะต้องดูด้วยว่าแบบ
ครับ
ทุกอย่างมันมีน้ำหนักแสงเงาหมด
อืมครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกัน ใช้น้ำลงก่อนก็ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลงเข้ม หรือว่าลงอ่อนก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยฟุ้งเข้มก็ได้มันเป็นเทคนิคนะ
ใช่
ในขณะที่มันเปียกอยู่อ่ะมันทำได้หมดแหละ
เราอาจจะแบบลงน้ำแล้วเราก็ข้ามไปเข้มเลยก็ได้ มันจะมีหลายเทคนิค
เห็นป่ะพอเข้มก็คือเข้มจัดเลยนะ
ครับ
แล้วมันจะฟุ้งกันเองเนาะ แต่ถ้ามันฟุ้งสวยอ่ะ มันก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันละ
ใช่
แต่ถ้าฟุ้งไม่สวยเราก็เกลี่ยๆได้
แต่ตอนที่เราลงน้ำนี่เราไม่ใช่ให้ลงมันเปียกนะแค่แบบชุ่มๆมันจะทำให้สีแบบวิ่งไปแล้วก็พอดี
วิ่งได้เลยเหรอวะ
ครับ
<laughs> โอเคล้อเล่น <coughs> เขาเรียกว่ากระจาย
กระจาย
แต่ว่าจะบอกว่าวิ่งก็ได้เหมือนกัน
อืม แต่เทคนิคการใช้แบบไม้สเกลนี่ถ้าเราแบบว่ายังไม่เก่ง
ไปขีดข้างนอกก่อน
เราก็ต้อง ใช่เราต้องขีดฝึกให้มันได้เราจะมีแบบว่าอาวุธติดตัว
สังเกตป่ะว่าตอนนี้พี่จะ เขาเรียกว่าแบ่ง แผ่นไม้ให้ออกจากกันเพราะว่าสีของไม้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มลักษณะความมันวาวขึ้นมาแต่ว่าสีไม่ต้องเข้ม
ครับ
จากเดิมมากเกินไป
ครับ
คือใช้สีเดิมๆนั่นแหละแล้วก็ลงแต่ว่าอย่าลงซ้ำเยอะเพราะว่าสีเดิมมันจะลอกเราจะต้องใช้แบบน้ำหนักมือเบาๆแล้วก็ ดึงทีเดียวให้มันจบเลย
ใช่ต้องมีความมั่นใจ
ใช่ส่วนมากก็จะไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจตอนแรกๆอาจจะแบบไม่มั่นใจหรอกแต่พอไปนานๆมันจะแบบว่าเราจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
ใช่
ครับ
ยิ่งถึงใกล้เวลาสอบนะ มันต้องใช้เนาะของมันต้องใช้อ่ะ
ใช่
อ่ะตอนนี้มาทำแบบเงาสะท้อนแนวดิ่งบ้าง
ครับ
ตรงไหนที่มันเป็นแกนแนวดิ่งเช่นแบบพวกผนังที่มันเป็นเส้นแนวดิ่งอ่ะ
อืม
เราสามารถดึงลงมาได้เลยนะแต่ว่าสีก็ไม่ต้องเข้มเกินเป็นสีเดิมมาแหละของ background อ่ะเราลงอีกรอบนึงมันก็จะได้สีที่มันเข้มขึ้นเองแต่ว่า
ครับ
พยายามแบบ อย่ากดเข้มไม่งั้นสีลอก
ครับ
ใช่สีเดิมมันหนาไง <coughs> เนี่ย มันจะจบง่ายด้วยถ้าเราใช้สีอ่อนในการสะท้อนลงไปอ่ะมันจะจบง่ายถ้ามันเป็นเส้นโดดๆเลยอ่ะมันจะจบยากมาก
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นใกล้จะจบสิ้นกันแล้วนะ <laughs> เห็นปะแต่เพื่อความสมจริงเนาะมันใช้เวลานิดนึง
ใช่
ให้ render เส้นของไม้ลงไปมันจะมีแบบ layer
ซอกไม้ ครับ
ของแบบตัวลายไม้อะเข้าไปก็คือเริ่มจากการใช้แบบสีที่มันอ่อนๆก่อนเพราะมันอยู่ไกลตาอย่างที่พี่บอกแหละนะเนี่ย
อ่อน
ขีดไปพยายามขีดให้มันรู้สึกว่าแบบ เขาเรียกว่า ให้มันตรง
ให้มันตรง
แล้วก็แบบว่าให้เส้นอ่ะมันเหมาะสมกับระยะของมันด้วย
มันก็อาจจะแบบว่า เล็กๆมาก่อนแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วก็แบบอาจจะแบบเปลี่ยนจากอ่อนเป็นกลางบ้างก็ได้หมดเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้มเพราะว่าเข้มเดี๋ยวจะตบตอนสุดท้าย
ครับ
จะทำเป็นร่องไม้เข้าไป
อืม
ค่อยๆขีดใจเย็นถ้าเบี้ยวก็ลองไปฝึกข้างนอกก่อน
ศิลปะถ้าแบบว่ารีบและไม่มีสมาธิมันก็จะออกมาไม่ดี
ใช่มันก็จะเขาเรียกสะท้อนว่าคนคนนั้นเป็นแบบไหน
อืม
ใจร้อนมันก็เห็นเลยว่าใจร้อน
ครับ
ถ้าสมมติใจเย็นอ่ะมันจะเนียบมากแต่ว่าถ้าใจเย็นผิดเวลา
เกินไป
ก็เกินไปก็อาจจะสอบแล้วแบบปีหน้ามาส่งเหอะก็คง
ครับ
ไม่ติดอ่ะนึกออกปะ โอเคสังเกตไหมว่าถ้าสมมติว่าเราแบบ เริ่มชินแล้วเราสามารถขีดแบบเร็วได้ถ้าสีหมดเราไปเติมสีนิดนึงนะ
ครับ
สังเกตว่าสีมันจะไม่แตกต่างจากตัวพื้นเดิมๆมากเกินไปเพราะว่าถ้ามันโดดเกินไปมันก็จะไม่สวยละ
ใช่
สีมันต้องใกล้เคียงนี่คือการวิธีการทำmaterial ที่เป็นไม้
ครับ แต่ถ้าแบบว่าเส้นใหม่ที่เราขีดเข้าไปมันเข้มเราอาจจะเอาเข้มไปเติมในจุดที่เราขีดมาก่อน มันจะช่วยแบบว่ากระจาย กันไป
ใช่เหมือนถ้ามันโดดไปเนาะมันก็มีวิธีหลายอย่างเช่น
ใช่
อาจจะเอาน้ำล้างพู่กันแล้วก็แบบซับให้มันหมาดนิดนึงเราขีดไปอีกรอบนึงสีเดิมมันจะจาง
อืม
หรือว่าจะแบบทำให้รอบข้างที่เราทำเข้มไปแล้วเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้เพื่อทำให้มันไม่โดดเกินไป
ต้องฝึกเยอะๆ เราจะรู้
เอาสิ
เราจะรู้อะไร
ลองทำบ่อยๆดูเดี๋ยวก็รู้ว่าแบบ นี่แหละคือ เทพของการลง มันเป็นยังไงอ่ะเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เริ่มใส่เต็มแล้วสังเกตไหม
ครับ
มีความแน่นมีความเป๊ะมากขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเราฝึกบ่อยๆก็ เราเห็นงานคนอื่นเขาสวยแต่พอเราทำไปเรื่อย มันก็จะสวยเหมือนของเขาแหละครับ
ใช่ แต่เราต้องเป็นคนนำเทรนด์ให้ได้นะ ให้คนอื่นอ่ะเข้ามาแบบติดตามเราให้ได้นะ
เราต้องแหวก
ต้องเป็นผู้นำเทรนด์อ่ะเนี่ยก็ขีดไป ไม่ยากนะอย่าเพิ่งง่วงกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่บางคนเชื่อว่าบางคนมันจะมีอีกลักษณะหนึ่งคือไม่ได้ง่วงแต่รู้สึกว่าอยากทำแล้วอะมันคือคันมือคือพี่เป็นแบบนั้นเลยแบบเวลาแบบมีคนมาสอนอะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจละเราเก็ตอะโดยที่แบบไม่ได้ดูจบนะ
อืม ครับ
เราทำได้เลยอะเราแต่ว่ายังไงก็ต้องทำให้มันจบก่อน
อ่า ครับ
เหมือนดูให้มันจบก่อนเพราะว่าบางทีเราอาจจะ เขาเรียกว่าข้ามเทคนิคที่เราแบบว่ายังไม่ทันได้ดูอะนึกออกปะ
ยังไม่เข้าใจ
เนี่ยบางคนแบบว่าแค่นี้ ไปละไปทำดีกว่า
แค่นี้เราก็ไปทำเอง
แต่จริงๆอะลองดูอีกนิดนึงคุณจะได้ไม้ที่ สมจริงมากกว่านี้อีกยังไม่จบอีกเหรอ
เห็นเสี้ยนเห็นอะไร
ก็บอกแล้วเห็นเสี้ยนเห็นอะไรหมดเลย เนี่ยประมาณนี้แต่จริงๆแล้วพี่จะบอกว่าอันนี้คือทำให้ตัวเองแข็งแรง ในช่วงแรกๆก่อน นะครับผมเพราะมันเป็นแบบ เทคนิคที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานถ้าเราแข็งแรงเราเก่งขึ้นเทคนิคที่จะใช้สอบเนี่ยเราจะมาสอนในเขาเรียกว่า EP หลังๆเลยเพราะว่ามันจะไม่ใช่เทคนิคนี้ละมันจะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าสเก็ตลงสีแบบสเก็ตแบบดีไซน์อ่ะคือลงแบบภายใน
เก็บ
1-2 ชั่วโมงต้องเสร็จอันเนี้ยไม่เหมาะกับการสอบแต่เหมาะกับการทำพอร์ต
แต่การจบสีนี่ถ้าสมมติ
หุ้ย เดี๋ยวก่อน
เอา
โอเค
การจบสีนี่ถ้าสมมติว่าเรายังแบบว่าไม่แม่นว่าให้สีมันจบยังไงเราก็เอาดินสอร่างมาก่อน
ล่างก่อนว่ามันจะจบขอบตรงไหนเนาะอันเนี้ยจะเป็นส่วนที่พี่ตอนสุดท้ายแล้วก็คือการทำร่องไม้ขึ้นมา
ครับ อืม
เห็นว่าสีมันจะเข้มสุด
ครับ
แล้วก็แบบ เหมือนคัดขอบพรมขึ้นมาตรงไหนที่เป็นร่องไม้เราก็เข้มนิดนึงสังเกตป่ะตอนนี้ไม้อะมันมี layer ที่ชัดเจนมีเข้มมีกลางมีอ่อน
ครับ
สวยแน่นอนพื้นยังสวยขนาดนี้ แล้วผนังเพดานเตียงมันจะสวยขนาดไหนต้องติดตาม EP ต่อไป
ต่อไป
นะครับแล้วก็ทำด้วยนะไม่ใช่แบบดูอย่างเดียวแล้วแบบเข้าใจแล้วประมาณนี้ลองทำเป็นตอนอยู่ในห้องสอบเนี่ย
ครับ
อีกเรื่องนึงเลยนะ อ่ะยังไม่จบ
ยังไม่จบ
พรมใส่นิดนึง ทำให้เห็นเส้นของไหมนิดนึงนะครับ พรมแบบเป็นเส้นเป็นเส้นไปอาจจะแบบว่าเฮ้ยมาจิบสีที่แบบมันมีความเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้แบบไม่จำเป็นจะต้อง
สีเดิมตลอด
ใช้ texture ที่ใช้เป็นสีเดิมตลอดมันไม่น่าสนใจ
ครับ
เปลี่ยนบ้าง
แล้วก็พยายามแบบว่า องศาของเส้นพยายาม
มาจากจุด VP ไม่ใช่แบบว่าเฉียงเฉียงขึ้นมาเอง
มาจากจุดใช่
แต่มันก็ได้นะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบลายที่มันเป็น free form มากๆเนาะ
ใช่
แต่แบบทำอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ back to basic มหาลัยต้องการคนที่แบบไม่ได้เยอะอะคือมีพื้นฐานที่ดีอะเพื่อเอาไปแบบว่า เขาเรียกว่าเอาไป แต้มสีได้ง่ายมากขึ้นเหมือนเราเป็นผ้าขาวอะ
ใช่
แต่ในความแต้มสีคุณจะต้องมีความแข็งแรงเรื่องดีไซน์ ที่แบบว่าเฮ้ยเรียบๆใช้งานได้จริง
ครับ อืม
ลงสีได้คม
ครับ
อะไรเงี้ย
แบบว่าเขาสั่งอะไรมาเราสามารถตอบโจทย์เขาได้เลย
ใช่
ครับ
ก็คือเราก็คือแบบว่าเป็นเครื่องจักรกลที่สามารถทำงานต่อยอดได้เลยอะ
ครับ
ตอนนี้เห็นไหมบอกแล้วมัน advance กว่าที่อื่น เราก็จะลงในลักษณะที่แบบว่ากล้วยไม้เนี่ยมันอยู่ข้างบน แสงมันตกลงมา
ครับ อืม
มันสามารถใส่ลายไอ้ตัวแบบเงาที่มัน เขาเรียกว่าตกกระทบพื้นได้
ครับ
ซึ่งลักษณะจะคล้ายๆหินอ่อน แต่ว่ามันก็จะแบบมีความแตกต่างของมันนิดนึง
อืม
ลองสังเกตดูดีๆ พี่จะใช้ น้ำวาดลงไปก่อน เป็นแบบเฉียงๆนิดนึงนะ
ครับ
ลองสังเกตดูลองลอกดูก็ได้ มันบอกเป็นผู้ยากเนาะ มันต้องลองทำ แล้วเราค่อยเพิ่ม กลางกับเข้มเข้าไป เพื่อทำให้มันเกิดแบบการไล่น้ำหนักของมันเกิดขึ้น
ใช่
ใครยังไม่ชำนาญก็คืออาจจะแบบ ใช้ดินสอลงก่อนเบาๆก่อน ถ้าใครชำนาญแล้วเนี่ยลงใช้สีลงสดๆได้เลย
อืมมันจะลดเวลา
แต่ว่าถ้าใครยังทำไม่เป็นก็คือยังไม่ได้ซีเรียสนะ ไม่ต้องทำก็ได้นะในจุดนี้
ใช่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
แต่ถ้าทำได้จะดีมาก
ขั้น advance ขั้น advance
เพราะว่าจังหวะมันต้องดีนะไอ้พวกเนี้ย
ใช่
เห็นปะถ้าไม่ดีพี่ก็จะแบบเอาน้ำมาแบบลบๆให้มันหายๆไปนิดนึงก่อนแล้วค่อยมาเติมตอนที่มันแห้ง
ไม่ใช่แบบว่าลงครั้งเดียวแล้วจบเราต้องแบบพยายามมองว่าตรงนี้มันเข้าหรือไม่เข้าเราต้องแก้ตลอดเวลา
ใช่ใช่ เนี่ยใส่เข้าไป เนี่ย โอเคตอนนี้เติมtexture พรมนิดนึงแล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเริ่มไกลจากแสงตรงโคมไฟละเราก็ขีดขีดไปขีดไปแล้วก็
อา ครับ
เนี่ยก็น่าจะใกล้จบแล้วล่ะ แต่มาสังเกตป่ะมันแตกต่างจากตอนแรกที่เราลงสีพื้นเลย
ครับ พื้นสวยขนาดนี้
เนี่ย
เฟอร์นิเจอร์ขนาดไหน
ผนังฝ้าจะสุดยอด แค่ไหนต้องลองติดตามดูตอนต่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
EP หน้าแล้วอย่าลืมเอาไปซ้อมทำกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ